สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ขึ้นง่ายลงยากก็ข้าวโพดผมนี่แหละนะครับ ตอนขึ้นนี่ปวดเลยนะครับ ขึ้นทีละ 50 บาทเนาะ แต่ตอนลงนี่บ่ได้ลงเลย <laughs> นี่นะครับ ครับ นี่ก็ไก่หนุ่มตัวนี้นะครับ ลอง น่าจะเป็นเหลี่ยมเนาะ เหลี่ยม ไก่น้อยตัวนี้นะครับ ก็ช่วงนี้อากาศหนาวเหลือเกินนะครับ เย็นเหลือเกิน ก็ต้องหื้อกกลูกแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ เนาะ ปลอดภัยดีสุดแล้วนะครับ เนาะ ได้แสงอุ่นๆ หน่อย นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ ที่ผมได้เอาข้าวหื้อไก่แบบสว่างๆ หน่อยนะครับ ที่ผ่านมานี่มืดตลอดเลยนะครับ มืดตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาผ่อสี่ห้ากุมารนะ นี่ก็เอาออกกำลังกายในนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาข้าวหื้อกินก่อนนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ เลี้ยงไก่เนาะนะครับ มีไก่ ไก่แม่ ไก่เนื้อต่างๆ นะครับ ดูแลกันไปนะครับ อากาศหนาวเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาผ่อสี่กุมารนะครับ วันนี้เอาไก่มาออกกำลังกาย เจ้าแจ้ คือยังบ่ได้เช็คเลยนะครับ ยังบ่ได้เช็คเลยเนาะนะครับ ก็ลอยดีอยู่นะครับ ลอยดีสวยอยู่ นี่เห็นนิดหน่อยแล้วนะครับ เห็นนิดหน่อยเนาะนะครับ ผมปักไว้ตี๋นไว้อยู่นะครับ สโลแกนหลายๆ คนเหมือนกันเนาะนะครับ บางคนก็ปักไว้ตี๋นไว้ก็พอ คือเลี้ยงไก่เนี่ยมันต้องทำต่อเนื่องเนาะ ทำต่อเนื่องนะครับ คือมันมีทดแทนกันเรื่อยๆ เนาะ แล้วก็ออกกำลังกายไปนะครับ ถ้าไก่นี่ถ้ามันได้จับคู่ออกกำลังกาย มันก็บ่ไปไหนหรอก <laughs> แต่อยู่นี่ทั้งวันนะครับ ผมก็บ่ได้ปิดหยังขนาดไหนนะครับ ช่วงนี้คุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ คุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วก็เนี่ยคือแบบสบายใจหน่อยนะครับ FC ตี้ติดตามผมทางเพจเฟซบุ๊กนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ช่วงนี้บ่ได้ลงเพราะว่าถูกแจ้งและเตือนมานะครับ แจ้งเตือนมาว่ามันเกี่ยวกับความรุนแรงนะครับ เกี่ยวกับสัตว์เนาะ ก็เลยเนี่ยคือต้องได้อันนี้ก่อนนะครับ หยุดไปก่อนนะครับ ลงในยูทูบไปก่อนนะครับ แม่บางตั๋วก็กิ๋นไข่นะ แก้ปัญหาก็ยาก นี่ ไข่เยอะเลย 4 8 12 12 13 4 15 แก่นเนาะ 15 แก่นนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งแม่พันธุ์หื้อพี่นวัดเนาะนะครับ อันนั้นก็เป๋นไก่ตี้นี่นะครับ อยู่ในเล้าเนาะ ต๋อนนี้มีความชื้น แต่ก่อนมันมีความชื้นนัก ต๋อนนี้ดีแล้วนะครับ ไก่เลยบ่ค่อยเป๋นหยังเนาะนะครับ ครับผม ก็อัปเดตหื้อ FC ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าต๋อนนี้นะครับ <laughs> เฮาก็เลี้ยงไก่ต๋ามปกติอยู่นะครับ แต่สิ่งตี้ขึ้นง่ายลงยากก็คือข้าวโพดของผมนี่แหละเนาะ <laughs> ยากเหลือเกินนะ ข้าวโพดนี่นะ ต๋อนขึ้นนี่ โอ้ย แป๊บ เจ้ตี้ร้านบอกว่า โอ้ ขึ้นไม่นาน ขึ้นไม่นาน เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ลง ต๋อนเนี้ยผ่านไปเกือบ 1 ปี๋ เกือบรอบตี้จะต้องปลูกข้าวโพดใหม่ก็ยังบ่ขึ้นเตื้อเลยเนาะ นะครับ <laughs> ก็บ่ว่ากั๋น เฮาก็อุดหนุนกั๋นไปนะครับ นะครับ อู้เถิงนะครับ ต๋อนนี้ ช่วงนี้ก็อากาศแต่ละตี้ก็เย็นเนาะนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตวยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพตวยเนาะนะครับ ไก่นี่ก็กิ๋นข้าว เดี๋ยวผมก็จะเอาอย่างไร อันนี้หื้อเนาะ มันก็จะไข่อีกแล้วนะครับ ไข่ เอาเขาซื้อข้าวโพดมา เดี๋ยวก็ต้องผสมหื้อนะครับ เดือนนึ่งก็ใจ๊ข้าวโพดเกือบหกแก่นนะครับ 6 4 14 เกือบ 3,000 นะ ข้าวโพดนะ นะครับ ก็บ่ใจ้น้อยๆ กั๋นนะครับ เนาะ ก็ต้องดูแลกั๋นไปนะครับ อันนี้นะครับ ก็อัปเดตหื้อ FC ทุกท่านได้ดูเนาะ อัปเดต ส.อินเตอร์ฟาร์ม ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะ นี่นะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ พร้อมกับไอ้ยอดสี่กุมารของผมเนาะ ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ครับผม สวัสดีครับผม